โมอมีนาเผยภาพร้องไห้ ลั่นสัจจะการกระทำเรารู้ตัวว่ากำลังทำอะไร ด้านแอนนารีบเข้ามาคอมเมนต์ทันทีพร้อมกอดให้กำลังใจ กลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนสนั่นโลกโซเชียลเลยทีเดียว หลังจากที่แอนนา ฮิปโป และโมอมีนา แก๊งเพื่อนสนิทของแตงโมนิดา ได้มีการออกมาไลฟ์พูดคุยเรื่องราวคดีของดารา แต่กลับกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ ถูกทัวร์ลงสนั่นโลกโซเชียล และล่าสุดโมอมีนาก็ออกมาเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมเป็นภาพร้องไห้ พร้อมระบุแคปชั่นว่า สัจจะการกระทำ และเข้าใจเหตุผลของทุกเหตุการณ์เรารู้ตัวว่าเราทำอะไร มีสติ อยู่กับความเป็นจริงให้ได้ก็พอ ไม่มีเรื่องเงิน ไม่เคยโดนขู่ ไม่มีอำนาจมืดใดๆ ทุกคนเท่าเทียมกัน ด้านแอนนาก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ทันทีว่า ใครไม่รู้เรารู้กันก็พอ ในขณะที่แฟนๆ ต่างคอมเมนต์ให้กำลังใจสาวโมอมีนาอย่างมากมาย